บัดนี้วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันสุดท้ายที่ข้าพเจ้า นายวราพงษ์ เพชรกิจ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร <coughs> และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, <coughs> bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. สวากขาโต bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Dhammaṃ vandāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Saṅghaṃ vandāmi. สี่ บทนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu โสติเมโหตุสัพพทานัตติเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาเกสุวิหารติกปิรวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุวิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาหนติภะคะวันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะอาทโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตาตาโหสิอายังโคภควาสันเก สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาหนติภะคะวันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะยันนูนามยัมปิเยนะภะคะวาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภะคะวะโตสันติเกปัจเจกคาถาปัสสยามาติอาทโคตาเทวตาเสยธาปินามาภลวาปุริโสสัมมัจจิตังวาพาหังปัสสาเรยปัสสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภะคะวะโตปุระโตปาตุระหังสุ อาทโคตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังติตาโคเอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปนะปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอาทาโคอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกมะกังสุสารทีวะเนตานิไขเหตวะอินทริยานิรคันติปันติตาติ อาทาโคอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตลัง เชตวาคีลังเชตวาปลีคังอินทคีลังโอหัจจะเม โอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอาดาโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิสันติอปายภูมิงปะหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอาทโคภควาภิกขุอมันเตสิเยปุยเยนะภิกเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอาเหสุงอติต อติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีปะกวันตานัง เอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอาเหสุงเสยธาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยธาปิไมหังเอตระหิอาจิกขิสามิภิกเวเทวกายานังนามามิกิตตยิสามิภิกเวเทวกายานังนามามิเทติสามิภิกเวเทวกายานังนามามิตังสุนาทาสาตุกังนามาสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตาทโวจะ สีโลกามานุกัสสะสามิยถะภุมมาตถาสิตาเยสิตาคิริคาพรังปฏิตตาสมาหิตาพุทุสีหาวสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนมนา วิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปีละวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาทภิกโวเตจะตาอาตัปปมะกโรสุตวาพุทธสสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอามานุสานาทัสนังอเปเกสตมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอามานุสานามัทสุงอเปเกนันตมัทธคุงติสาสัพพาปุตตาอาหุงตัญจาสัพพังอภิญญายะววะขิตวานจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตเยสามิขีราหิอนุปุปโส สัตตสหัสสาวยคาภุมมากาปิละวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังจะสหัสสาเหมวตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเชเตโสระสสหัสสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตาจักขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังภุมพิโรราชาคหิโกเวปุลลัสสะดิเวสนังปิญโยนังสตะสหัสสังยคานังปะยิรุปาสติภุมพิโรราชาคหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมัญจาติสังราชาตตระโทปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหาโวอินทมานา อินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังตะขีนันจาติสังราชาเวรุณโหตปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหาโวอินทมานา นามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมัญจาติสังราชาเวรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตารัญจาติสังราชากุเวโลตปสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหาโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมะทิสังทตารโททักขิเนนะวิรุหโก ปัจฉิเมนาวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธละมานาอัทังสุวเนกปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสธามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามเสโทจากินุมันทุนิคันทุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวะสุโตจะมาตลิจิตตาเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโกชโนสโพ อาคูปัญจสิกโคเจวะติมพโรสุริยาวัจสาเอเตจันเยจราชาโนคันทพาสหราชุภิโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูนาภสานาคาเวสาลาสหตจกากัมพลัสสตราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาตตรัตถาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโณ มหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติทิปาทิชาปักขีวิสุทธจักคูเวหายะเตวะนามัชฌปตา จิตราสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานมาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสนหาหิวาจาหิอุปวหัตวะห อุปวหยันตา นาคาสุปันนาสรณะมะกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเทนะสุมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทธิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสา เวปาจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมูจีสหสตัญจาภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนายหิสันนายหิตวาภลิงเสนังราหุพัทธามุปาขมุงสมโยธานีพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยัสสาสหะ เมตตาการุกนากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหาลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุราคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุราคิตานาคาตานีปุราคิตวาอาคูมันทวลาสหกา วาสุนังวาสโวเสโทสโกปาคาปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโหธามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูสหภูเทวาชรามัคคิสิกขาริวะ อริทกาจโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเลยยารุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามาหาสมานามานุสามานุสุตตมากิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอะทาคูหารโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโหธามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวขะนาสาสหะโอทาตะไคห้าปโมฆาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหราคชามิสกกาจยสัสสิโสยสัสสิโน ทะนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเคมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามเสธาโชตินามาจะอาสวานิมมารรติโนอาคูอาทาคูปรนิมมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานาตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยตส ทิสาสหะปวุตชาติมัคคีลังโอคตินนะมนาสวังทะเคโมคาตรังนาคังจันทังวะอาสิตาติตังสุพรหมาปรมโตจาพุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมารโรติโสจาโสปาคาสมิติงวนังสหัสพระมโลกานังมหาพรหมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตปิสมากายโยยสัสสิโสทาเสทะอิสระอาคูปัจเจกวะสวัตติโนเสเตสัญจะมัชโตอาคาหะริโตปาริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมาราเสนาอภิกามีปัสสะกนหัสสมันทิยังเอทะกนหัถะพันธะราเคนะพันธมัตถุโวสามันตาปริวาเรธะมาโวมุน จิตถะโคจินังอิติตถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาตลมาตลมาจะสรังกตวานเพระวังยะธาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวันติสังขุทโธอาสยังวเสตัญจาสพังอภิอิญญายะวาวาขิตวานจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตมาราเสนาอภิกันตาวิชเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสนังวีตราเคหิปกกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ